ผู้มีบุญทุกคน
ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย ว่ากันว่าชีวิตเราไม่ง่ายเลย ยาก ลำบาก ในการที่จะประกอบชีวิต กิจฉัง มัจจานชีวิตัง การมีชีวิตอยู่เป็นของยาก มีเรื่องราวต่างๆมากมายกายกอง เรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องการกินเรื่องการเป็นอยู่เรื่องเพื่อนบ้าน เรื่องบริบทต่างๆเยอะแยะไปหมดเลย ถ้าหากว่าคนไม่ทำใจนี่ยากเป็นที่สุดเลย ลำบากเป็นที่สุด คุณถนอมพรตีกิติชัยก็เช่นเดียวกัน ทำมาหากินด้วยความยากลำบาก เป็นไกด์ ต้อง ฝ่าแดดฝ่าลม พานักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งไม่ว่าจะเป็น จีนไม่ว่าจะเป็น ญี่ปุ่นไปที่ต่างๆเหนื่อยยากลำบาก แล้วก็พยายามเก็บเงินเก็บทองซื้อ คอนโดเอาไว้หลายหลัง บอกว่าไว้กินเมื่อแก่ เอาไว้ให้ลูกไว้ส่งลูก เมื่อส่งลูกจบลูกกตัญญูกตเวทีเข้าไปอีก เป็นภาคภูมิใจของท่าน เป็นความผาสุกใจเป็นที่สุดเลย ปัจจุบันนี้อยู่บ้าน ดูแลบ้าน ก็มีหน้าที่ในดู ปลูกตะบองเพชร ตะบองเพชรบางอย่างมันสวยงาม รดน้ำในมือของตัวเองมันโอ้เป็นความอลังการเป็นที่สุด สวดมนต์นั่งสมาธิเจริญภาวนาเสมอเสมอเสมอ ลูกบอกแม่ อย่าว้าวุ่นใจนะ อย่าคิดมากนะ อย่าปรุงแต่งมากนะ แม่ก็ไม่ฟุ้งซ่านไม่ปรุงแต่ง และ ห่วงใยลูกเสมอ เช้าต้องสารวนในการทำมาอาหาร เป็นอาหารเจให้ลูกสองคน ลูกสาวและลูกเขย กินง่ายๆนะลูก อาหารก็ง่ายๆ เป็นอาหารมังสวิรัติดังกล่าว เพราะความรักลูก ลูกก็รักตอบห่วงใยแม่เสมอ ลูกไม่พูดไม่ทำให้เกิดความเป็นทุกข์ใจเลย เป็นที่น่าชื่นชมและน่าอนุโมทนา ขอบุญกุศลที่คุณถนอมพรตีกิติชัย มีใจที่เลื่อมใสในพุทธศาสนา มีศรัทธาในโครงการอู่ข้าวอู่น้ำ ช่วยเหลือมาตลอด ขอให้คุณถนอมพรกิติชัยแข็งแรงอย่างนี้ สุขภาพดีอย่างนี้ มีลูกกตัญญูกตเวทีอย่างนี้ ทิวิปิปัสสะพระเงินทองไหลมานะชาลีตี